สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ จากการพัฒนาโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีทำให้สูญเสียพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน และอุทยานแห่งชาติปางสีดาประมาณ 1,645 ไร่นะคะ อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อการบุกรุกพื้นที่และล่าสัตว์ป่าได้ทำให้กรมชลประทานต้องร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อวางแนวทางการป้องกัน ให้มีผลกระทบต่อพื้นที่อุทยานทั้งสองแห่ง และสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ให้น้อยที่สุด เพื่อรักษาระบบนิเวศให้อยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ
กรมชลประทาน กรมอุทยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดทำแผนการป้องกัน และติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมแผนติดตามตรวจสอบโครงการห้วยสมง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปราจีนบุรี โดยเป็นแผนงานที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง อีกทั้งยังสามารถป้องกันหรือลดผลกระทบ ต่อพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกให้มากที่สุด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสภาพป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น จนทำให้คณะกรรมการมรดกโลก มีมติในที่ประชุมชื่นชม สำหรับการดำเนินงานที่ทำไปแล้ว เพื่อการบรรเทาผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนห้วยสมง และขอเน้นย้ำการร้องขอ ให้รัฐภาคีคงความพยายาม ที่จะดำเนินการและบังคับใช้มาตรการต่างๆ ทั้งระหว่างการก่อสร้าง และภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ โดยการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมชลประทาน และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าจะไม่เกิดผลกระทบทางลบ ต่อคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลของแหล่ง OUV
ครับสำหรับการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยสมงนี่ก็จะมีพื้นที่น้ำท่วมที่จะท่วมพื้นที่อุทยานแห่งชาติ2ที่ด้วยกันนะครับคืออุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่มรดกโลกด้วยนะครับซึ่งทางกรมชลประทาน แล้วก็ร่วมกับทางกรมอุทยานเนี่ยก็มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะเราก็มีการศึกษาเสร็จก็จะมีการมาตรการในการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นพื้นที่น้ำท่วมของอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยท่วมพื้นที่หน่วยพิทักษ์เราไปหนึ่งหน่วยทางกรมชลประทานก็จะสร้างหน่วยให้ใหม่หรือ2หน่วยด้วยกันนะครับ ส่วนของปางสีดาก็จะสร้างอีก1หน่วยนะเพื่อจะ มีเป็นมาตรการที่จะดูแลป้องกันการบุกรุกการทำลายทรัพยากรธรรมชาติบริเวณนี้นะครับนอกจากจะสร้างหน่วยแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องการ จัดซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่อุปกรณ์ในการที่จะใช้งานสำหรับการทำงานนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดจ้างคนด้วยจัดจ้างเจ้าที่ที่จะเป็นพิทักษ์ป่ามาคอยดูแลตรวจตาประจำหน่วยของเราที่จะสร้างมาใหม่นี่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่จะดูแลรักษาแล้วก็แก้ไขปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะภายหลังการพัฒนาโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทางกรมชลประทานประกาศคืนสิทธิพื้นที่อ่างเก็บน้ำภายในแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ ให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อให้การเข้ามาดำเนินการป้องกันการบุกรุกพื้นที่อ่างเก็บน้ำและฟื้นฟูสภาพป่าที่ต้นน้ำลำธารห้วยสมง ให้อยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์ต่อไปค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ